สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะคะมื้อนี้ ก็วันทำงานอีกวันหนึ่งที่ ไม่มีเอ็มนะคะ เพราะว่า เอ็มต้องกลับบ้าน วันแรกเลยแหละ ก็ต้องก็ต้องได้ห่างกันนะคะ สำหรับคนคนเป็นแฟนกัน โอ้ยอย่าง
ขอน้ำเนี่ยยังไม่กินน้ำเนี่ย
โอ้
มันคือลงมาแล้วมันกินเบิร์ดเลยกินเบิร์ดเลย
ต้องเอ่อ
จะไปซื้อไหม
ต่างคนก็ต้องต่างทำงานนะคะพี่นี่ก็ต้องเฮ็ดงานนั่งก็ต้องเอ่อไปรักษาตัวนะคะ ตอนนี้ก็ตามขั้นตอนของหมอนะคะ ต้องฟังอาการไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้กำลังตรวจอยู่ว่าเป็นอะไรให้แน่ชัดสินะพี่น้องค่ะ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ทักข้อความเพจมาว่า พี่เอ็มเป็นยังไงบ้างหายดีๆนะ ก็มาส่งกำลังใจให้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
ถ่ายคลิปนั้นโดยแบน
มันก็ดีอยู่ มันก็ดีอยู่ทำให้เราฝึกแบบว่าเออห่างกันให้ได้ มันมีอันหนึ่งตอนเป็นโควิด เอ็มน่ะติดที่หลังแพทย์น่ะติดก่อนแพทย์ไปอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง มันก็ต้องห่างกันแหละ อันนี้ครั้งที่สองที่ห่างกัน
ห่างกันครั้งแรก
นี่ครั้งที่สองที่ว่าห่างกันจริงๆ
อันนี้ที่ห่างกันจริง ๆ แบบอยู่คนละจังหวัด
ตอนนั้นยังแค่สิบหมื่นเนาะ
ห่างกันที่มือแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าหันบ่ได้อยู่น้ำโตติดกันได้ซื้อ
ค่ะเบิ่งอันติดโควิดอัน มันอยู่เรือนจำก็บอกข้างคนเรือนจำอีกแบบแคบๆนะ นะคะเรามาดูเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเราอยู่กันยังไงนะครับ วันที่มาถึงงานเดวนะคะ
เมืองไขมันสัตว์
สาวกันโนะนะคะ แล้วกินข้าวอยู่
ไม่ดูบอก
ถ่ายวิดีโอ
กินข้าวแล้วค่ะแต่ว่าอยากกินอันนี้อีก
เอาก็จะกินต้มเลียดหมูมาล่ะ
ก็อยากกินอันนี้อีกแบบว่าแบบ
เห็นแม่นเห็นฝรั่งเป็นยังไงก่อน
ก็รู้สึกว่า เฉยๆนะคะ
นี่แอบแอ
ย่าเอี่ยมผมกูตื่นเต้น
จองบ้านจองวันนี้อยู่บ่
อืม จะเอาบักนั่นจะเอาบักนี่อยู่
<laughs>
เอาไปเบิ่งจากฟอง
เป็นอย่างไงกว่าเขาบ่
เออ ใหญ่กว่าฝรั่งอีก
ตอนนี้เวทีก็พื้นที่รักหลังบ่มีเลย
ใช่ เขาเคยมาแล้วเนาะเทือหนึ่งเนาะ จะมาเทือหนึ่งจะมาหนีเรือที่สองเขารับฉัน
สมาหลายอยู่ดิ สามสี่เทียอยู่
ได้สามปีแล้ว
ปกติต้องไปมาทุกปีแม่ แต่ว่าตอนนั้นโควิดถึงนั้นก็ไม่ได้มา
แม่
<laughs> รูปที่ว่าเยี่ยมอะไรให้เบิ่งนั่นนะ อัน กับปีก่อนเธอมานี่
ตอนนี้อ่ะ ก็สมัครปีหนึ่ง สมัครปุ๊บเจ้ากันเลยมา
แม่ไม่ไปงานประจำปีไงอยู่แล้วไง แล้วก็เวทีตัวนี้แหละเวทีท็อปไลน์
เวทีนี่อันนั่งร้านสีน้ำเงิน
ดอยดอย
มีผ่าปีนึงสิได้ ไฟห่อนมันมันตาย
ฮ้อนเวทีอั่นในกรุงเทพน่ะเวทีอั่น คอนเสิร์ตจะไฟฮ้อนเพราะไฟเป็นไฟไฟไฟกระป๋องหลาย
อืม จำได้เลย ตอนนั้นล่ำก็ไอดินใจ น้ำมันนี่ ตีฉันมากนะ
แม่น อันนี้ก็จะเป็นน้องเอิญน้องแม่นนะคะพุ่น นอนตามอัธยาศัย
สวัสดีค่ะ
มื้อแลงฮ้อนได้แปะพัดลมมาเปิดติล่ะ
อารมณ์เสีย
พัดลมฉัน
อยู่ทางรถ
เออสิไปสิไปรถอีกอยู่ ผลวิดีโอคอลนะจ๊ะพี่น้องเด้อไม่มีแฟน
ผู้ใดล่ะมีแฟน
แพรรี่ไม่ได้คุยนะครับเพราะว่าเอ็มเอ็มนอนนะคะ
ผู้ใดมีแฟน บ่มีเลย
เอ็มนอนอยู่กันเลยไม่ได้คุยกัน
บ่ได้มีแฟนเลย
เขาเดินทางมานำทางกับทักมาทักมาหาแพรรี่แล้วแล้วก็ทักมาหาการ
คือโลกโพยไว้เนี่ยคือยังเปิดตัวอยู่ขึ้น
<laughs> โอ้ยมาไม่ทัวเนาะ
แท็กระยะอยู่เนาะ อัน
คือยังเปิดตัวว่าอ้ายแล้ว
เปิดโตใส่
ก็ทักมาหาการ
ฟ้าว ยางมือแท็กกัน
ว่าแพรรี่อยู่ไสตื่นหรือยังหอยังยังสิกระถาม
บ่
เหม็นนะคะ
ก็อยู่นำกันนะพี่น้องกันห่างกันมากับเป็นแปดแปดอยู่ นะคะ